แล้วก็วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราค่ะโค้ชสมาร์ทคิดนะคะนายแพทย์มนตรีแสงภัทราชัยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ฟังครับ
โอ้คิดถึงคุณหมอไม่ได้เจอกันตั้งหลายอาทิตย์คนไข้เยอะเหรอคะคุณหมอคะ
คิดถึง ก็เริ่มกลับมาบ้างแล้วครับ แต่ว่าช่วงโควิดทำให้คนไข้ดูแลตัวเองเก่งขึ้นนะ
อ๋อโควิด เลยคะ
คือถ้าไม่หนักจริงไม่มาเนาะ
กลัวติดโควิดแต่ว่าเราเองก็เตรียมพร้อมต้อนรับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นพร้อมรับมือ
แต่ผมมีอันนึงเป็นข้อสังเกตจากคุณหมอหลายๆท่านในโรงพยาบาลของผมว่า
ค่ะ เลยค่ะคืออะไรคะ
ตั้งแต่คนไทยใส่หน้ากากเนี่ย สังเกตมาว่าเราไม่ค่อยเป็นหวัด
ใช่
เนี่ย อานิสงส์ของการใส่หน้ากากอ่ะ
ช่วยได้
มันไม่ใช่ใช่ทำให้เราโอกาสรับเชื้อเข้าทางจมูกทางปากน้อยลงเลยครับ
อื
ช่วงที่เราเป็นช่วงที่มีโควิดเนี่ยเราถึงไม่ค่อยเป็นหวัดด้วย
ม
ส่วนหนึ่งเพราะว่า
อ๋อ
เราใส่หน้ากากนี่แหละเป็นตัวแปรสำคัญมากเลยอันนี้เป็นข้อสังเกตจากคุณหมอหลายๆท่านที่ผมคุยด้วยนะว่า
อืม
คนไข้เป็นหวัดไม่ค่อยมาส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะไม่ได้เป็นจริงๆด้วยแหละอีกส่วนหนึ่งคือรักษาตัวเองได้
ดีดี
แต่ผมลองสังเกตตัวเองเนี่ยปกติผมจะเป็นหวัดเบาๆอย่างน้อยเดือนละครั้ง ไม่เป็นเลยตั้งแต่
โควิดมา
กุมภาใช่
โอ้ก็ดีนะมีข้อดี
และอันเดียวที่เราทำแตกต่างไปจากเดิมคือเราใส่หน้ากาก
นั่นก็คือเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าอาจจะเป็นกระบวนการป้องกันของร่างกายเราที่ได้รับประโยชน์
ใช่ ใช่ครับ ใช่ทำให้เรามีโอกาสรับเชื้อโรคสารพัดโรคน้อยลงทางอากาศ
เย่ เห็นไหมคราวนี้มาคุยกันเรื่องราวที่เกี่ยวข้อง มีคุณผู้ฟังก็ถามมาคุณหมอปุ๊กก็เล็งแล้วปุ๊กก็ถามกูรูท่านเนี่ยเหมาะที่สุด
ครับ ถามยากไหมครับ
ไม่ยากไม่ยากแต่โดยส่วนตัวปุ๊กก็เคยได้ยินมาเหมือนกัน
<laughs> เวลาได้รับข่าวร้ายเนี่ย เราจะมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อข่าวไม่ดีอยู่5 step
5 step
จะเรียงตามนี้เลยนะครับแล้วแต่ละคนเนี่ยจะผ่านไปได้เร็วหรือช้าขึ้นกับว่าคุณไปติดค้างอยู่ใน step ไหนนานเกินไปไหม
โอ้น่าสนใจคุณผู้ฟัง
นะครับ
เวลาเจอข่าวร้ายเราจะรู้สึก5
ใช่
step
อันนี้ครับเราจะมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อข่าวร้ายหรือข่าวไม่ดีอยู่5 step
ค่ะ
step ที่1คือเราจะปฏิเสธก่อน
ไม่
ไม่เขาดูผิดหรือเปล่าไม่ใช่แผนกฉัน หรือว่าลูกหาย แล้วมีคนแจ้งว่าเราพบศพเด็ก
เฮ้ย
ไม่ใช่ต้องไม่ใช่ลูกฉันต้องเป็นลูกคนอื่นนี่คือปฏิเสธหรือว่าโดนแจ้งว่าเราเจอก้อนเนื้อในปอดคุณ หมอดูผิดหรือเปล่าไม่ใช่หรอกดูดีๆนะเนี่ยคือปฏิเสธ
ขั้นที่หนึ่ง
บางคนเนี่ยติดอยู่ในขั้นที่1ครับ ปฏิเสธตลอดชีวิตเลยอ่ะก็ถูกตลอดชีวิตใช่ยอมรับไม่ได้
รับไม่ได้
แต่คนที่ step ที่1ปฏิเสธปุ๊บแล้วกระโดดไป step 2ครับ ก็จะเริ่มรู้สึกโกรธ อย่างสมัยโควิดน่ะชัดมากเลย ทำไม ทำไมเราต้องล็อกดาวน์อ่ะ ไม่ละมั้งเขาไม่ล็อกดาวน์หรอกอันนี้คือปฏิเสธก่อน รับไม่ได้อะปฏิเสธเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มโกรธ มันวุ่นวายอะไรขนาดนี้เนี่ย
อ่า
ชีวิตมันจะอุ้ยอะไรกันนักกันหนาเริ่มโกรธ
จำกัดสิทธิอืม
แล้วบางคนไม่หลุดจาก stage โกรธอ่ะก็ยังคงโกรธต่อไปจนถึงวันเนี้ย
เออ
ยังคงโกรธต่อไปถูกไหมฮะ
น่าสงสารจังอืม
บางคนเขาก็หลุดจาก stage ของการโกรธคือ angry ก็จะเริ่มพอเราเริ่มหายโกรธนะฮะว่า ล็อกดาวน์เอ้ยไม่ล็อกหรอกกรุงเทพไม่ล็อกไม่ล็อกภูเก็ตไม่ล็อก
เมืองท่องเที่ยวล็อกไม่ได้
พอล็อกปุ๊บก็โกรธ
อืม
พอเข้า stage โกรธปุ๊บเริ่มทำใจได้จะเริ่มต่อรอง ก็ไม่ประกาศเคอร์ฟิวได้ไหมล็อกก็ล็อกไปแต่ขอเริ่มต่อรองเรียกว่า bargaining
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
เริ่มมีสติเริ่มแต่ว่าเริ่มต่อรองนะครับ
ค่ะ
พอเริ่มต่อรองไปปุ๊บมันก็ยังคงเป็นข่าวไม่ดีอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
ก็จะไป step ต่อไปก็คือจะเริ่มเศร้า เห็นไหมพอเริ่มโควิดไปพักหนึ่งอ่ะเริ่มมีล็อกดาวน์เริ่มมีเคอร์ฟิว คนบางคนเนี่ยก็คนส่วนมากก็จะปฏิเสธก่อนไม่ใช่หรอกเป็นไปไม่ได้แล้วก็จะเริ่มโกรธพอโกรธปุ๊บเริ่มต่อรอง4 ทุ่มเลยเหรอ เที่ยงคืนไหมอะอะไร
อ่า
แล้วพอไม่ผ่าน stage ผ่าน stage ที่ไปปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มเศร้า ทำไมต้องเป็นเราด้วยอะเราทำอะไรผิดหรอ แต่ถ้าคนที่ติดอยู่ใน stage ที่4เนี่ย
อือหือ
คือเริ่ม depress เนี่ยและถ้าไม่หลุดออกมาจะกลายเป็นโรคซึมเศร้า
ซึมเศร้าเลย เออค่ะเข้าใจ
แต่คนที่มันหลุดออกมาได้จะไปสู่ระยะสุดท้ายของการรับข่าวร้ายครับคือยอมรับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
เพราะฉะนั้นพอเรารู้5 step นี้ซึ่งเป็นปฏิกิริยาปกติของคนเลยเวลารับรู้ข่าวร้าย สำหรับผมที่เป็นโค้ชแล้วเป็นหมอสมองด้วยเนี่ยเวลาผมจะไปโค้ชเขาเนี่ยผมก็จะดูออกว่าเขากำลังติดอยู่ใน stage อันไหน วิธีทำก็คือทำให้เขาไป accept ให้ได้มากที่สุดเร็วที่สุดจาก1ไป5ให้เร็วที่สุด ให้เขาทรมานน้อยสุดจริงไหมพอคน accept ได้ปุ๊บเนี่ยมันถึงจะมีสติแล้วเริ่มตั้งเป้าหมายได้
โอ้โห
อันนี้คือการนำความรู้มาใช้แล้วก็ใช้เครื่องมือการโค้ชถ้าคุณไม่ใช่โค้ชแล้วคุณรู้แล้วว่าเฮ้ยเวลา
อ่าเห็นด้วย
เราแจ้งข่าวอะไรพนักงานอ่ะ มันจะต้องมี5 stage นี้แน่นอน
เออเออ
ทำยังไงจะทำให้ denial เราวุบไปที่ accept ให้เร็วที่สุดยอมรับให้เร็วที่สุด เขาจะได้ไม่ไปติดตรงที่โกรธไม่ไปติดตรงที่ต่อรองไม่ไปติดตรงที่ซึมเศร้าซึ่ง
อ่าฮะ
คนส่วนมากที่ติดน่ะ แฟนทิ้งอย่างเงี้ย ปฏิเสธก่อนใช่ป่ะเป็นไปไม่ได้เขารักฉันฉันทำอะไรเขารักฉัน
อ่า
เขาไม่ได้เลิกกับฉันหรอกคบกันมาตั้งนาน
ใช่
step 1 step 2คืออะไรครับโกรธ
ทำไมถึงทำกับฉันอย่างนี้
ทำไมถึงทำกับฉันอย่างนี้
อ่า
step 3ก็คือมีการง้อ
ใช่
bargaining ฉันทำอะไรผิดเหรอฉันยอมปรับตัวนะ
อย่าเพิ่งเลิกเลยเราแค่ทิ้งระยะกันนิดนึงก็ได้อะไรเงี้ยอืม
เห็นไหมบางคนจาก1ไป3ก็จะเร็ว
ค่ะ
บางคนติดอยู่ที่1อย่างเดียวเลย พอมา3ปุ๊บก็คือต่อรอง
เศร้า
ต่อรองแล้วก็เขาก็ทิ้งเราไปอยู่ดีอ่ะ
อืม
ก็จะเริ่มเข้าสู่โหมดเศร้าจริงจังละ
ค่ะค่ะ
และถ้าคุณไม่หลุดจากโหมดเศร้าจริงจังเนี่ยคุณจะมีโอกาสเป็น depressed เป็นโรคซึมเศร้า
ซึมเศร้า
เพราะคุณยังไม่เข้า stage 5ไงคือ accept
อือฮึอือฮึ
คือยอมรับความจริง เห็นไหมแค่เรื่องแค่นี้ถ้าเราเข้าใจนะเราจะหยิบเครื่องมือการโค้ชไปใช้จะหยิบจิตบำบัดไปใช้จะหยิบ NLP ไปใช้ก็คือต้องผ่านอันนี้1ไป5ให้เร็วที่สุดคุณจะได้กลับมา มีความสุขได้เหมือนเดิม
งั้นปุ๊กว่านะปุ๊กมีความสุขง่าย <laughs> คุณผู้ฟังอันนี้นึกตามคุณหมอพูดเลยนะเวลาคุณหมอพูดอะไรคุณผู้ฟังนึกตามตัวเองด้วยปุ๊กเจอเคสร้ายแรงมากเลยถ้าคุณหมอพูด ปุ๊กก็ไปได้เร็วเดี๋ยวคุณหมอบอกมานั่งชมตัวเองตอนประกาศผลลูกสอบเข้าป.1 อะค่ะคุณหมอแล้วก็เขาบอกว่าให้ตรวจสอบทางออนไลน์ไม่ต้องไปดูบอร์ดเพราะมันเป็นช่วงโควิดที่ผ่านมาเขาก็ให้กรอกเลขพิมพ์แล้วเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาเลยว่าเด็กสอบผ่านหรือสอบไม่ผ่าน
ครับ ลุน ครับ อ่า ฮะ
ปรากฏว่าก็ให้หลานสาวค่ะกรอกตัวเลข
ครับ ฮะ
เราก็กรอกตัวเลขอะไรรู้ไหมคะกรอกตัวเลขที่นั่งสอบเข้าไป
อืม
ตอนนั้นนั่งกินข้าวอยู่ตรงโต๊ะกินข้าวนะลูกเจ้าของคนที่สอบเนี่ยนอนหลับอยู่แต่พ่อแม่นั่งอยู่ครบอาม่าอยู่ลุ้นกันใหญ่เลยนะ
ครับ ครับ
กรอกปุ๊บมันเด้งขึ้นมาง่ายไงรู้ไหมคะคุณหมอ ขอแสดงความเสียใจด้วยลูกคุณสอบไม่ผ่าน
อืมอืม
ปุ๊กนะ
reaction แรกคือ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงแต่ว่าเพียง
เฮ้ยเป็นไปได้ไงเออ deny
ช่วงที่ปุ๊กรู้สึกนะฮะ เป็นไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ไหมแต่โกรธไม่ค่อยไม่มีนึกทันโกรธนะ
อ่า
ต่อรองก็ไม่มีเพราะมันไม่ใช่กระบวนการต่อรองมั้งเรื่องสอบเศร้า
อืม อ่าอ่า ต่อรองถ้าเป็นคนอื่นจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวขอไปดูผลหน่อยสิ
อ๋ออ๋อไปดูของจริงอะเหรอ
ขอไปดูหน่อยสิว่ามันถูกต้องหรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ของปุ๊กนะปุ๊กข้ามก็คงมีความรู้สึกมั้งแต่ว่ามันอาจจะเร็วจนเราไม่ทันนึก
แล้วก็ยอมรับ
โกรธต่อรองเศร้ายอมรับแล้วปุ๊กไปถึงไหนรู้ไหม
เศร้าไหมเศร้าไหม
ก็เสียใจแต่ว่ามันเร็วจนมันปุ๊กเอาเนี่ยปุ๊กใช้เวลาประมาณ
accept เร็วสติเร็วอืม
1 นาทีไม่ถึง1 นาทีรู้ไหมปุ๊กทำอะไรคุณหมอพอปุ๊กรู้ผลปุ๊บปุ๊กหยิบโทรศัพท์ แล้วปุ๊กโทรไปโรงเรียนเดิมของลูกอะค่ะเพราะว่าปุ๊กจองที่เรียนเอาไว้แล้วปุ๊กโทรกลับไปที่โรงเรียนเดิมแล้วปุ๊กบอกเขาว่า
ฮะ ครับ อ่าฮะ ยังอยู่ <laughs> ครับ
ลูกปุ๊ก สอบไม่ติดที่โรงเรียนนี้ ปุ๊กจะต้องมาติดต่อเพื่อยืนยันการเรียนนี้ยังไง
อ่าอ่า
อันนี้คือปุ๊กเกิดขึ้นภายใน1 นาที
อ่า
แล้วพอปุ๊กแจ้งความประสงค์โรงเรียนเสร็จปุ๊บปุ๊กวิ่งขึ้นไปชั้น2ไปบอกพี่สาวกับพี่ชายเขา2 คนที่ได้เรียนโรงเรียนนี้อยู่แล้วว่า
อืม
อย่าบอกว่าน้องสอบไม่ติดนะให้บอกว่าไว้ไปเรียนเทอมหน้าเพราะว่า
อืม อืม
คนเรียนเยอะสละก็ให้โอกาสเพื่อนไปเรียนก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนอันนี้คือเตรียมพี่สาวเขากับพี่ชายเขาอย่าพูดเดี๋ยวเสียใจแล้วลูกไม่เป็นไงคะคุณหมอคุณผู้ฟังคะปรากฏว่าข้างล่าง
โอเคโอเค โอเค โอเค ครับ
ชั้นหนึ่งเสียงกรี๊ดดีใจกันปุ๊บบอกอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะปุ๊กก็วิ่งลงมาเขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าสอบติดปุ๊กก็เฮ้ย
อ่าฮะ เขาให้คีย์เลขสอบไม่ใช่คีย์เลขที่นั่งเหรอ
ไม่เขาให้คีย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนเด็ก
อ๋อ <laughs> คีย์เลขที่นั่งสอบ
แล้วก็ไอ้หลานปุ๊กดันคีย์ สอบปรากฏพอคีย์เลขบัตรประจำตัวสอบเอ้ยเลขบัตรประจำตัวประชาชน
อ่า
สอบติดคุณผู้ฟังปุ๊กแบบ คราวนี้โกรธของจริง
โกรธตัวเอง
ตอนแรกไม่โกรธคราวนี้โกรธหลาน
โกรธหลานชี้ผิด
แล้วก็โกรธตัวเองด้วยว่าทำไมเราไม่ดูโจทย์ว่าเขาให้คีย์เลขบัตรประชาชนไม่ใช่ให้คีย์เลขที่นั่งสอบเล่นเอาแบบ
อื ม
โอ้โหเมื่อกี้นี่เราแบบบริหารจัดการชีวิตเร็วมากเลยนะโทรหาโรงเรียนวิ่งไปเตรียมลูก
ครับ
แล้วก็นึกโมโหอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็โอเค
อ่าฮะ อ่า
นี่แหละ
คือกระบวนการทั้งหมดที่คุณปุ๊กเล่ามาถ้าถอดบทเรียนเนาะ
ฮะ
ก็คือว่าก็เป็นไปตามปฏิกิริยา
คุณหมอบอก
ข่าวร้ายแหละแต่ของคุณปุ๊กเร็วมากเนื่องจากคุณปุ๊ก
ใช่
รู้เป้าหมายไง
ปุกซ้อมคุณหมอ
ซ้อมอ๋อเตรียมการไว้ก่อน
แอบซ้อมคิดก่อนจะถึงเหมือนกันว่าถ้าลูกสอบติดทำไงแล้วถ้าลูกสอบไม่ติดเอาไง
อ่า
ก็แอบคิดไว้ก่อนด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามาเอามาปรับกับเหตุการณ์ปัจจุบันของเราเนี่ยในเรื่องอื่นๆเนี่ยแปลว่าเราต้องเตรียมแผนสำรองไงคือเราต้องเตรียมแผนว่าถ้าเกิดกรณีที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นฉันจะเตรียมยังไงเราจะไม่ต้องมานั่งคิดแบบฉุกละหุก
อืม อ๋อ เตรียมไว้ก่อน
ใช่
ช่วงหน้ามาคุยกันเดี๋ยวคุณหมอมนตรีจะสอนว่าเตรียมตัวยังไงนะคะ
ครับ
กลับเข้าสู่รายการ106กูรูทอล์กนะฮะคุณหมอบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเราไม่รู้เราจะกลัว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับวิธีที่เราสังเกตตัวเองได้ก็คือพอเรารู้อะไรกระทันหันมาเลยปฏิเสธโกรธต่อรองเศร้ายอมรับ
ถ้าเราได้ข่าวร้าย
เวลาเราได้เรื่องไม่ดีได้รับข่าวร้ายแต่มีวิธีแก้ได้
ครับ คือถ้าเรารู้แล้วว่า step มันเป็นแบบนี้ซึ่งมันเป็น step ปกติมากรู้กันมานานมากแล้วมันไม่ใช่ศาสตร์ไม่ใช่ความรู้ใหม่เลยแล้วมันเป็นธรรมชาติคือมันเป็นแบบนี้แหละมันคือสัจธรรม
ค่ะ
ของมนุษย์เวลาได้ยินข่าวไม่ดีได้ยินข่าวร้ายเนี่ยเราจะมีปฏิกิริยา5ระยะนี่แหละ เราก็ไม่อยากให้คุณติดอยู่ในระยะไหนนานเกินไปเพราะว่าคุณจะมีความทุกข์เพิ่ม
อืม
เพราะนั้น ทำยังไงก็ตามให้ตัวเราเองไปถึง step ที่5ให้เร็วที่สุดคือยอมรับ อยู่ที่เรียนรู้
อยู่ที่ยอมรับมัน
ยอมรับมาเห็นไหมเขาพูด step ที่5เลยเพลงนี้
เพลงนี้ดีมากเลยนะเพลงนี้ให้กำลังใจคนสุดยอด
ใช่ ใช่มันต้องไป step ที่5ให้เร็วที่สุด เพราะนั้นอย่าไปมัวเสียดายอย่าไปกังวลทางนี้ทำไงถึงจะไม่เสียดายไม่กังวล คือเสียดายเสียดายได้แต่อย่าอยู่กับมันนานเรียกว่าการปล่อยวางอะเนาะ การปล่อยวางเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เป็นโค้ชอันดับหนึ่งของโลกมาตั้งนานแล้ว
ใช่ใช่
ปล่อยวางให้ได้ถ้าปล่อยวางไม่ได้ก็หนักต่อไป
โอ้พระพุทธเจ้าปุ๊กเคยฟังอาจารย์นักพูดอะค่ะคุณหมอเขาบอกว่า
ครับ
ให้ยึดหลักของพระพุทธเจ้าอย่างเช่นคนเป็นสามีภรรยากัน แล้วก็ให้ท่องอยู่เสมอเลยว่าสักวันมันต้องทิ้งเรา
อ๋อ
แล้วพอสามีไปมีเมียน้อย ให้เราพูดว่า
มึงทิ้งกูทำไม
ไม่ <laughs> คุณหมอก็บอกว่ากูว่าแล้วสักวันมันต้องทิ้งเราแต่ว่าในทางปฏิบัติมันจะเป็นอย่างคุณหมอพูดมากกว่าคือมึงทิ้งกูทำไมอะไรเงี้ย
เจอวิธีแบบนี้เป็นการจะเรียกว่าสะกดจิตหรือ NLP ก็ได้นะว่าสักวันมันคงทิ้งเรามันเป็นภาษาลบ
ทำใจไว้ก่อน เออให้ทำใจเหรอ
พอเป็นภาษาลบเนี่ยภาพมันจะเกิดคือสมองสร้างภาพตามคำที่คิดเสมอครับ
อืมอืม
ถ้าผมจะบอกว่าอ่ะผมจะไม่อยากให้พูดแบบนี้ผมจะบอกว่าแทนที่ว่าสักวันมันจะทิ้งเราจะได้ทำใจได้บอกว่าเราจะอยู่กับเขาให้ได้นานที่สุด
เออเออ โอ้คำพูดนี้สวยนะเราจะอยู่กับเขาให้ได้นานที่สุด
แล้วภาพมันเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของภาพมันก็เป็นบวก เราจะไม่รู้สึกต้องระแวงว่าสักวันมันจะทิ้งเราถูกไหมฮะแต่เราจะรู้สึกว่าเราจะอยู่กับเขาให้นานที่สุด
อืมอืม อ่า เท่าที่จะอยู่ได้
เนี่ยคือมันพฤติกรรมเราจะเป็นไปตามที่เราคิด
นี่กลับคำพูดนิดเดียวเองนะคุณหมอ
ใช่ครับคือความหมายเหมือนกันเลยจริงไหม
อืมอืม
แล้วทำไมเราต้องอยู่ด้วยความกลัวว่าสักวันมันจะทิ้งเราล่ะ
เพราะเราก็ตั้งใจจะอยู่กับเขาอยู่แล้วว่านานที่สุดได้แค่ไหนก็แค่นั้น
ทำไมเราไม่อยู่ด้วยความรู้สึกใช่ อยู่ด้วยความรู้สึกที่ดีดีกว่าว่า อยู่กับเขาให้นานที่สุดอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดทำทุกวันให้ดีที่สุดอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
กับสักวันมันจะทิ้งเราอะอยู่ด้วยความระแวงอะอยู่ด้วยความกลัวมัน
อืมอืม
คือมันความสุขในชีวิตมันหายไปเยอะเลยนะถ้าเราใช้คำผิดนะคำบอกสมองผิดสมองมันไม่มีทางรู้เลยนะว่าคำที่เราใช้มันถูกหรือผิดนะฮะ
เออ
แต่มันจะทำแบบที่เราคิด
อืมอืมแล้วถ้าเกิดสมมติบางคนบอกเนี่ยโอ๊ยกลัวถูกไล่ออกจังเลยกลัวถูกไล่ออกจังเลยแล้วเราจะกลับคำพูดยังไงอะ
แต่อันเนี้ยผมก็ว่าดีนะหมายความว่า คือเรารู้ว่าสมองเนี่ยชอบคิดลบแล้วบางคนอ่ะชอบแบบหักดิบคิดลบนักใช่ไหมงั้นคิดลบไปเลย
อืม อ๋อ อ่า เอาให้มันคิดเลยว่าถ้าฉันถูกไล่ออกแล้ว
ถ้าฉันถูกไล่ออกแล้วจะเอายังไง
จะเกิดอะไรขึ้นจะเอายังไง
อย่างเงี้ยก็ดีเห็นไหมเป็นการเตรียมเหมือนกับที่คุณปุ๊กเล่าเรื่องนักเกียครับว่า
อืมเรื่องลูก
ถ้าลูกฉันสอบไม่ติดฉันจะเอายังไงพอเราเตรียมแผนสถานการณ์จำลองไว้อะ <laughs> แล้วก็เห็นภาพชัดว่าฉันจะทำนี่แล้วถ้าวันนั้นมันเกิดขึ้นจริง เราจะเสียกระบวนท่าน้อยกว่าหมายความว่าเราจะไม่สั่นคลอนเท่าไหร่
อันนี้ให้เป็นแง่คิดกับคุณผู้ฟังนะจะได้เอาไปพิจารณาไตร่ตรองดูวันนี้ต้องขอบคุณนะคุณโค้ชสมาร์ทคิดค่ะคุณหมอมนตรีแสงภัทรชัยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ